ก็สวัสดีครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม VVVVVVV นะครับ หรือว่า V 6 ตัวนะครับ เพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรก เกมนี้ก็ออกมาตอนปี 2010 แล้วนะครับ เป็นเกมที่เก่าแล้ว ก็จะมาลองเล่นดูนะครับ
ก็ไปกันเลยนะครับ โอ้โอทุกอย่างโอเคไหม เหมือนมีอะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย dialogue นี่แบบอย่างไวเลย อ่านไม่ทันนะครับ อดเด้ ไม่ต้องพา ไป Right to flip Right to flip ทำไม กดให้ตัวเองอ่านไม่ทันเนี่ยนะ เอ้ย เอาดีๆ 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 checkpoint ว้า congratulation ว่ะสนิทิเกนเอ้ย ยังจะตกตาย ผ่านมาแล้วยังจะขึ้นไปอีก อีวี เหมือนว่าทุกคนจะหนีออกไปกันหมดแล้ว หลังจากที่ research สำเร็จ ฉันก็จะออกไปด้วย โอเค แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรเยอะ เอาแบบย่อๆ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันยาว platformer ไวโอเลต กัปตันคุณโอเค มันมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับ teleporter ทุกคนไม่อยู่ แต่เรือเสียหาย คุณอยู่ไหนกัปตัน ไม่รู้ โอเค ฉัน teleport คุณกลับไปไม่ได้ แต่ว่าคุณต้องไปหา teleporter แล้วกลับมาที่ยาน โอเค ตัวสองตัวละครเสียงเดียว ดูไม่รู้เรื่อง รีบไป รีบไป เกือบตาย เกือบตกแล้ว yes อะไรอ่ะ yes yes ดบดบอ่ะ ดบดบ yes yes อ่ะ โอเค กระโดดลง โดดลง ไป โอ้ นี่ไงที่มันส่องสว่าง ฉันไม่ต้องการมัน แต่ว่าเอาการปฏิญาณดีกว่า ว้ายังโหดยังโหดยังโหด มามามารอรอเอ้ยต่อต่อต่อครับรอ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  เอ้ยยังโหดอ่ะครับพยายามจะไม่ตาย ตายอยู่ดี รีบไปเลยรีบไปเลย ตัวอย่างใหญ่ได้หลบได้อ่ะครับ easy อือหือ อือหือได้เลย เอ้ยเอออืม หลบได้เกือบโดนแล้ว อย่างเก่งอ่ะนะ ผีเอ้ยรีบรีบรีบ ต้องไปยังไงวะ โอ้โหข้อความขึ้น โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห รีบโอ้โหรีบโอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆเอ้ย ใจเย็นๆ เอ้ย teleporter นี่แหละกลับไปที่ยาน กัปตัน ดึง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  ก็ทำไมถึงชวนได้ล่ะครับด็อกเตอร์ไวโอเลต ก็มีบางอย่างส่งสัญญาณมาแปลกๆกันนะทำให้มัน นั่นแหละ เราก็เลยเสียการควบคุม นั่นแหละแล้วก็ชนเข้ากับที่ มิตินี้ โอ้โหแต่เราก็น่าจะซ่อมยานได้แล้วนะแล้วก็ออกไปจากที่นี่ แต่เราก็ต้องหาเพื่อนของเราให้เจอก่อน เออนั่นแหละ ภาคแบบโคตรขี้เกียจ แต่แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน พวกเขาอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วพวกเขากลับมาได้ไหมล่ะ น่าจะไม่ล่ะ เราต้องไปหาเขาเอง เราไม่สามารถจับสัญญาณของพวกเขา จากที่ยานได้เลย แล้วทำยังไงล่ะครับด็อกเตอร์ไวโอเลต เราต้องหาเขาให้เจอ โอเค แล้วเริ่มจากไหนดีล่ะ ก็ ลองหาที่ยานสแกนเนอร์ของยานดู ที่ question mark พวกนี้มีพลังงานสูง แต่ต้องเจอ teleporter อย่างแน่นอน ก็เริ่มไปหาดูแต่ละ teleporter ได้เลย ฉันจะอยู่ตรงนี้ถ้าต้องการ เฮ้ย ก็นั่นแหละครับ ก็จบแล้วด่านแรก Space Station ใช่ไหม
ก็ลองไปหาเล่นดูกันได้นะครับ 79 บาททั้ง iOS และ Android แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง RetyeReturn ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ มาดูคลิปใหม่ นะครับ